จะมืด
จะมันลึก
เออ แถวนี้ไม่ลึกนะน้ำอ่ะ
ๆตอนนี้ที่ว่าได้อยู่ตรงนี้40 เมตรถือว่าลึก
ใช่แต่น้ำ40นะเนี่ย
40 เมตรครับ ไม่ใช่
ความลึก40 เมตร
เออ40 เมตร มันไม่วิ่งไง
ที่แบบมันเข้ากันแล้วเนี่ย กากบาทใส่แล้ว
เอาแบบเท่ากันเหรอยังไง
เอาให้มัน
มันบ่วิ่งไปหาไกวหากันบ่หรือจังไง
บ่อปกติแล้วมันจะวิ่งมันจะตรงๆอย่างที่เวลาถ้าเจอตาน้ำมันจะวิ่งเข้าหากันอย่าง
เออ แล้วตรงไหมโอ้ยงั้นน่ะ
เข้าก่อน
มันลม
ไปแล้วคุณว่าครับ
นี่แหละลมพัดนี่แหละบางทีมันจะความแม่นยำจะ
จะไม่แม่น
ไปอยู่
ลองเดินได้ไหมเดินไปข้างหลังนี่ไปทางนู้นก็เดินไปได้ใช่ไหมทางนี้ก็มาได้
นี่ก็มี
โอ้แน่ๆเลยค่อยๆเพราะว่าลมมันแรงจัดเลยเนี่ยเนาะลมแรง
มันเจาะลงมุมนี้ก็จะอาจจะได้กลางสองนี้เลยก็เจาะลงมุมนี้
อ่า สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> มื้อนี้นาสวนเกษตรพอเพียงสุขสวัสดิ์ครับ จะทำการเจาะน้ำบ่หาตาน้ำก่อนเนาะหาตาน้ำก่อน หาแหล่งจุดเจาะเอาเดินดูครับ เดินเดินเดิน <laughs> ประสบการณ์ใหม่อ่ะ ของแท้นั่นน่ะนะตรงนั้นเข้าเร็วเลยเนาะฟับ
ขุดไม่ต้องขุดลึกด้วยเป็นเม็ดมากก็พอเอาแบบเสียหญ้าเอาคือเสียหญ้า
นี่เอาเครื่องมาบ้านใหม่ดิเอาสายนี่
สายไหน
สายตรงนี้มันจะเป็นพูนกว้างเด้เดี๋ยวนี้พูนบักง่ายเด้น่ะ
เอาไหม ถือให้ ถือไว้ดีๆ เจ็บหรือเปล่า
เขาเรียกอีหยังนะ
เครื่องหาน้ำ
เครื่องหาน้ำ
ลำโพงมันส่งเสียงได้ อันนี้ส่งเสียงบ่ได้เลย
เออ
ลืมเลย
น้ำสายนี่หลายอยู่เด้
นี่เนาะ น่าจะเป็นจอมปลวกนะ
เนี่ย เนี่ย โน้นเนี่ย โน้นเนี่ย
นี่เด้อ
เนี่ย โน้นนี่คือโน้นปลวกเนี่ย
ชิน
โคนเนี่ยน่ะ
โคนใหญ่แท้
ว้าย
ผลใหญ่ เมื่อกี้ตานั่น ตามันตาน้อยๆ ที่
แม่น เว้ย มันตาน้อย เนี่ย อันนี้เหมือนคักแท้
คักแท้
เดี๋ยววัดก่อน
<laughs>
ระวังลวด ระวังลวด ยางนานี่ปลูกไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไหน
ยางนาเนี่ย
ยางนานี่ 2 ปี
2 ปี
ใช่
โอ้ ต้นใหญ่แล้วเนาะ
ว้าย
โอ้ ต้นใหญ่
2 ปีนี่เข้าปีที่ 3 แล้วนี่
ครับ เอา มักไว้จุดที่หนึ่ง
ได้พอหกนะ ได้เข้าหลายเพื่อนๆ
ฮะ
ได้เข้าหลายบ่ให้นี่
ให้นี่ 22 สอบ
โอ้โห ไม่หลายเถอะ
สองแปลงน่ะ
แปลงนั่นได้สอบเดียว
ฮะ แปลงไงกว่า
แปลงนี้แปลงนี้ได้ 22 เอองาม
โอ้งาม
แต่แปลงนั้นได้สอบเดียว
อันนั้นก็งามคือกัน
งามได้หยา
น้ำท่วม
เอ้า แปลงนี้
ของใส่ไก่เลย
มันเสมอกันมันคือท่วมแปลงเดียว
ไม่เสมอ
นี่สูงกว่าดิ
อันนี้สูงอันนั้นลึก
อ๋ออันนั้นมีน้ำอยู่ มีร่องน้ำอยู่
อ๋อ22 สอบให้เท่านั้น
เนี่ย22 สอบ ให้เดียว
ผมว่ามุมนี่น่ะสิ หลายกว่าหมู่เขา
เอาก็ดูดิตรงไหนที่ไม่มีตอเข้าเยอะๆหน่อย
อู้นี่แล้ว
เขามันได้อยู่นั่นไง นั่นมานี่มานี่
อีเกี่ยวเลย
บัวเขามะลิ ไปฝั่งนู้น อันนั้น ได้ กระสอบเดียว นั่น
ลุยน้ำเกี่ยวเต
จากนั้นไปนั่นไปนั่น
ได้
ถึงนั่น ได้สอบเดียว
แต่ยังดีกว่าบ่ได้
บ่แม่นแล้วสอบเดียวกว่าจะเกี่ยวได้
มันจะดีกว่าไงมันเหนื่อยคนโยนน่ะ มีแต่มัดแต่ไม่มีเม็ดข้าว <laughs> เออ
ย้อนเกี่ยว
ไม่ ที่ผมให้วัดตรงนี้แล้ววัดตรงนู้นเพราะผมจะขุดเนี่ย
ขุดเป็นไหน
ผมจะขุดอ้อมเนี่ย
โคกหนองนา
ทีนี้ผม
แม่นถ้าจะมีโครงการจะขุดต้องเจาะน้ำก่อน ถ้าเจ้าขุดแล้วล่ะผมเจาะบ่ได้รถผมเข้ามาบ่ได้
ก็ถือว่าไงนี่ผมจะต้องการให้เจาะให้เร็วที่สุดไง แต่ฝั่งนี้จะไม่ขุดหรอกจะขุดเอาแค่เอาดินมาวางถนน ฝั่งเนี้ย
ขึ้น
ผมขึ้นเหยียด
จะขุดฝั่งนี้ไปใส่ฝั่งนี้ อ้อมโถมอ้อมหมด วางอ้อมวางอ้อม
ให้รถเที่ยวได้บ่ เที่ยวไปโคกหนองนาเจ
โอ้หนองนา
มันก็ไม่ใช่เชิงโคกหนองนาหรอกแต่มันก็จะมีเศรษฐกิจเพิ่มเราจะทำให้เป็นเศรษฐกิจตัวใหม่อ่ะ คือให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้น รายวันอ่ะ
รายวัน
ไม่ใช่เรามาไว้งี้ ทำนา
นี่ก็ได้ช่วงเวลาทำนาแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย เดินเล่นเฉยๆ
เดี๋ยว
เออ
อยู่กลุ่มเพิ่นบ่
ไม่
ว่าได้เข้าเลย
เดี๋ยวๆ เลย ไม่ต้องไปสนใจเขา
นี่
กลุ่มน่ะแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไป ไอ้เราไม่ต้องไปไหน เราทำเองของเราไปเลย เราทำได้เราก็ได้ เราทำไม่ได้เราก็อยู่ของเรางั้นแหละ คนนี้เขาก็ไม่เรียกว่าพอเพียงหรอก ใช่ไหม
แต่ถ้าพื้นที่น้ำท่วมแบบนี้ ปลูกต้นไม้ปลูกอย่างอื่นก็สิบ่ค่อยได้หรอก
ปลูกได้ นอกจากตราบใดที่มันเป็นถนน เป็นถนนขึ้น ปลูกได้
ก็จะได้ถมสูงขึ้นเติบ
ไม่ แค่นี้นะ
แล้วไอ้ปีที่แล้วตอนน้ำท่วมถนน ที่นี่ท่วมปะ
ที่ท่วม ท่วมทั้งหมด เหลือตรงที่เดียวนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวตรงต้นเกษตรอุ้มไหมเนี่ย
เออ นั่นแค่ตรงนั้น
ตรงนี้ไม่ท่วมอ่ะ
ท่วมหมด
ตรงนี้มันก็ท่วมเหมือนกันแต่
แต่ว่าน้ำขังไม่นานต้นไม้ซุ้ม
เออ
ตาย
โอ้ แสดงว่าป่าธรรมชาติอยู่นี่มี
มี แต่เป็นปลาเลี้ยง
ปลาช่อนก็อยู่นี่มี
พวกนี้เป็นปลาเลี้ยงหมดแล้ว ปล่อยปลา
ปลาช่อนขึ้นหลายตัวดิ
โอ้ย เยอะ
ยังไม่ได้
ปลาไหนน่ะ
ปลานิลสิ
ปลานิล ปลาบึก ปลาบึก ปลากระพง
เฮ้ย มีเบ็ดปลากระพงอยู่
มันขึ้นตามอยู่เดี๋ยวเห็นเลย
เอาอ่ะ ปลากระพง
เห็นบ่
ไปให้อาหารบ่นะ
ให้แล้วเนาะ
ให้ทุกมื้อเลย ยามมื้อเช้า
เช้าก็มาให้
มีเบ็ดปลากระพงอยู่เอาบ่
เช้าก็มาให้ นี่จะเปิด ถ้าทำเสร็จปุ๊บ
กระพงบุฟเฟ่ต์
ปล่อยน้ำเต็มหมด ปล่อยน้ำเต็มหมด
กระพงบุฟเฟ่ต์ว่าก่อนนั่นเลย ตกกระพง
เปิดร้านอาหาร เปิดตกปลา
เข้าก่อนเพื่อน
เปิดตกปลา
อยู่บ้านนี่แหละ
เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันเป็นโครงการเนี่ย โครงการแบบนั้นน่ะ
ลองเอาเบ็ดสักตัวว่า เหยื่อสักตัวตีลงไป คือกินดีแท้
บ่เคยกินหรอก มันลึง
อย่าท่าเด้อ
นะ
อย่าท่าเด้อ เอาอีกแล้ว
เจอไหม
มีเบ็ดปลาลังอยู่
แป๊บนึง
เมื่อวานนี่ก็ได้ปลาค่อสองตัวแล้ว จากหม่องเมื่อวานน่ะ ได้ปลากระพงบ่เหลือแล้ว ไม่ไหวเลย ตอนแลงๆ ตกปลาค่อนี่ม่วนเด้อ กลางคืนก็ตกได้
มันลมแรงนี่มันก็ดึงลวดบ่ได้แหละเนาะ
ครับ ดึงยาก
แต่ว่าน้ำสายนี่มันก็มีอยู่ แต่มันจะตรงทางมันเท่านั้นละ
ครับ เดี๋ยว